เพิ่นสอบตจงจิตเพิ่นเตรียมไว้แล้ว ครับกาเพิ่นกาสิได้กราบนิมนต์นะครับกราบนมัสการ พระครูเพิ่นได้ขึ้นรถบุกความบ่ครูนะครับ เอาเอาขึ้นรถไหมโซเฟอร์เข้าไปทางไหนแล้วเออมันไผ่ก็ได้ป้าไว้ลงกุญแจนะ อ่าคนขับใจจะฟังมาหรือว่าจะบอก เอาทำเมื่อแล้วก็โซเฟอร์เอาเอาเลื่อนรถคันนี้ออกนะครับเลื่อนรถคันนี้ออก เลื่อนรถคันนี้ออกไปไว้ข้างหน้าเอาอย่าเฝ้าเข้ามาไม่ทันนะ ไม่เสียใจอย่าเฝ้าเข้ามา นี่นี่นิมนต์นี่นิมนต์นะเพิ่นสิพาไป ครับ ฮะ เออแล้วจังเอานั่นเข้ามาเออเพื่อนเอาลงมาผ้าไว้ก่อนขา เอาคุณยายเอ้ยไปเอากระเป๋าเด้อผมได้จะดันเข้ามาได้สองคนนะ เอาดีขึ้นตั้งท่าก็ได้แล้วดันเข้ามาได้ อ่าไปส่งกันไปแค่ หกเจ็ดคนคนนะครับ อืม เอา เอาอันนั้นก็จับเจือๆนะจับ ออกมาไล่สังวันนี้เออ ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเทิงเลยบุเป็นหยัง เอาจึงไว้ก่อนตัวนะจึงไว้ก่อนจึงไว้ก่อน ใจเย็นใจเย็นนี่เอาไปเลยปฏิสัง พอแล้วหรอวะ ผู้ที่ไปโจมไปยังกันนะ ฮะ ห้ามนี่เราชนะมาใส่อีกกับผ้าห่ม มันเบาพวก อันเอาเข้ามาเสีย โมเสสถอยรถเข้ามานะครับ มองได้ไหม เต็มกำและระยะได้ลูกเด้อนะครับก็มีศรัทธาว่าสิเหตุบุญแจกเข้าหาเพื่อนเลยนะครับกับขอบอกบุญ